ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวพวกเสื้อผ้าของแต่งกายต่างๆที่เราใส่ไปทะเล
ใส่ไปทะเล
เพราะว่าคนถามเยอะมาก ไม่ได้ถามแต่ของนับถามของจิด้วยว่ากางเกงตัวนี้ของพี่จิมาจากไหนคะ
เออใช่
ซื้อที่ไหน ถามจิ จิไม่ตอบถามนับอีก
จีตอบจีตอบจีตอบเลยจีตอบ
จิตอบไปหมดทุกคนก็มาถามนับกางเกงพี่จิที่ไหนคะนับก็ลองหันไปถามจิว่ากางเกงที่ไหนคะวันนี้เราก็เลยจะมาแชร์นะคะว่าเวลาเราไปทะเลอ่ะชอบใส่อะไรเอาอะไรไปบ้างประมาณไหนแล้วก็ซื้อที่ไหนเท่าที่จำได้นะก็คือข้างหน้าตรงนี้เราจะกองอยู่แล้วก็มีแกงแว่นต่างๆของเรานะคะเดี๋ยวแว่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบคนถามเยอะมากโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่หัว
ประมาณไหน เออ หัวเออ
ลงไป จะใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Cotton On นะแบบเป็นโรคจิตมาก รับซื้อมาสองอันเว้ย คือเอาทุกแบบ ไอแบบนี้เหรอ เอาทุกสีจ้ะก็ตกตัวละสี่ร้อย
เออ สี่ร้อย ซึ่งก็ไม่ได้ถูกหรอกแต่ว่าจีรู้สึกว่า
ก็ถูกแล้วนะ เพราะว่าจีใส่จนหน้าอก
จี แต่จีใส่จุดหนึ่งคือจริงๆมันก็ต้องหุ่นแบบจีเพราะจีใส่ไซส์
เฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าจีใส่ไซส์ L แล้ว
โหแว่นเนี่ยนะคนถามแล้วถามอีก
แว่นคือเยอะมาก
นับอะจะใส่เป็นหมวกจะชอบมากชอบใส่หมวก
หมวก
ส่วนจิจะเป็น
จีชอบคาดแว่น
คาดแว่นจิจะไม่ค่อยใส่หมวกเนอะไม่ค่อย ถ้าใส่ก็ใส่เป็นหมวกแก๊ป
เออไม่คือเวลาเราไปลงแบบจีไปทะเลจีชอบโดดลงน้ำไงจีก็เลยไม่ค่อยใส่หมวก
เออใช่ ส่วนนับก็จะใส่หมวกถ่ายรูปก็คือจริงๆอะนับจะบอกว่าจิกับนับเป็นคนที่ใส่ของร่วมกันเยอะมาก
พวกนี้แบบพวกนี้พวกแว่นพวกหมวก
แบบ หมวกจะใส่ด้วยกันแว่นจะใส่ด้วยกันบางทีเสื้อยืดของจินับก็จะมาใส่เวลาไปทะเล
เออแต่จีใส่ของน้ำไม่ได้นะ
ก็ตอนนี้จะส่วนใหญ่ที่นับชอบนะไปทะเลจะเป็นพวกหมวกแก๊ปแล้วก็ bucket ทุกคนคือเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบ
<laughs> มันน่ารักดิ
beach มันจะเป็นหมวกสานที่เป็นแบบหมวกปีกกว้างๆเออ
ใช่เป็นหมวกกลมเขาเรียกอะไรรอบอ่ะเออ
เออแบบหมวกสานปีกกว้างๆแต่ว่าหนึ่งปีแล้วแหละที่นับแบบไม่ชอบอยู่ดีก็ไม่ชอบไม่ใส่รู้สึกว่ามันหวานไปอยากไป
อืม
beach แบบ boy ๆแบบฝรั่งก็เลย
แต่ไม่เชื่อว่ามันไม่น่ารักแล้วมันน่ารักนะเออ
เออมันสวยแต่ว่าส่วนตัวอยู่ดีก็เปลี่ยนมาใส่หมวก
มันไม่ค่อยเข้ากันนับ
เออใช่รู้สึกไม่ค่อยเข้า
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากเวลาไปทะเลก็คือพวกผ้าโพกหัว จะเห็นนับใส่
เราจะโยนเราจะโยนไปตรง
จะเห็นนับใส่บ่อยมากมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราดูแบบมีอะไรมากขึ้น
เออใช่ใช่สำหรับผู้หญิงที่รู้สึกว่าการมีอ
เออ
c เซสซอรี่บนหัวมันก็
เออมันดูมันดูเก๋ขึ้นผ้าโพกหัวร้านเดียวที่นับซื้อเลยเดี๋ยวนับจะป๊อปไอจีให้ถ้าสมมติว่าอันไหนจำได้อันเนี้ยได้มาจากร้านเดียวเลยนะรู้สึกว่าร้านเนี้ยเออน่ารักแล้วก็เป็นผ้าที่มันเป็นผ้าพลีทด้วยใช่ผ้าดีแล้วก็มันเป็นไซส์ที่แบบเหมาะพอดีมันไม่ได้ใหญ่เกินไปจะใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้
เออ ผ้าดี ผ้ามันน่ารักมากเลย นั่นคืออะไร
อยู่ทะเลเขาใส่กันอย่างนี้ได้ด้วยเว้ยเฮ้ย
อ้าวก็ใช่ไง
แล้วก็อย่างนี้
เออเออเออใช่ใช่
เออแล้วก็คาดแว่นนะจะติดคาดแว่น
งั้นเราไปต่อที่แว่นเลย
มาถึงแว่น โหแว่นเนี่ยนะ
แว่นคือเยอะมาก
คนถามแล้วถามอีกจริงๆนะจะบอกว่านับเป็นคนที่ไม่รักษาของเพราะฉะนั้นนับจะซื้อแว่นที่แบบไม่ได้ราคาแพงมากแต่ว่านับจะมีทรงแว่นที่ชอบก็คือนับจะเป็นคนชอบแว่นแบบทรงนี้แว่นเนี่ย
ไม่แพง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Cotton On
โอเค อื ม
Cotton On เป็นแบรนด์ออสเตรเลีย
แว่น เออมาออสเตรเลีย
ที่นู่นอะถูกแต่อยู่ที่ไทยอะราคาสูงนิดนึง
ถูกมาก ที่ออสถูกมาก
พวกแว่นอันเนี้ยราคาจริงๆมันจะประมาณอันละสี่ร้อยห้าสิบแต่นับก็จะไปได้ช่วงโปรโมชั่นแบบสามร้อยบ้างสองร้อยบ้างซึ่งอ่ะนับเป็นคนโรคจิตไว้นับจะชอบแบบแว่นแบบนี้เรานับว่าชอบอันนี้มากทุกคนอันนี้เป็นสีครีมนับชอบมากทุกคนนับว่าเป็นโรคจิตมากนับซื้อมาสองอันเว้ยคือชอบมากกลัวหายกลัวว่าเขาจะไม่ขายแล้วแบบไม่หมดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นทรงประมาณเนี้ยที่นับชอบ
อืม โอเค นี่ก็ใช่ป่ะนี่ทรงเดียวกันป่ะ
ใช่ทรงเดียวกัน
แค่หลายๆสี
คนคนละสีแว่นอะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหม
Cotton On อีกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แว่นวินเทจอีก สามเปอร์เซ็นต์ ไอ จี อีกสองเปอร์เซ็นต์
อ่า
คือที่เคยจากเออที่เคยซื้อจากสำเพ็งมาเมื่อประมาณสองปีที่แล้วแบบห้าสิบบาทอันเนี้ยห้าสิบบาทที่มันเหลือ
มีสองเปอร์เซ็นต์ด้วยวะ
สองเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรรู้ป่ะนับทำหายไปหมดแล้วพวกของใหม่ๆก็เป็น
<laughs> ไม่ได้ไปซื้อเลย
Cotton On หมดแล้วมีครีมแล้วก็มีขาว
คือเออ
มีขาวแล้วก็มีเบจแล้วก็จะมีสีกระแล้วก็พอเป็นสีดำเนี่ยนะนับก็จะมีสีดำ เหมือนกันอ่ะทรงนี้แล้วก็ทรงนี้แล้วก็ทรงนี้เหมือนเหมือนคนบ้า
เออทรงนี้น่ารักทรงนี้น่ารักที่ชอบ
cat eye เออก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งพวกเนี้ย
นับเป็นคนใส่แว่นและเข้า
พวกเนี้ยมันก็จะแบบไม่ได้แพงมากเราก็จะแบบไปทะเลก็โยนบ้างหายบ้างแตกบ้างโดนทรายขูดบ้าง
ก็คือเอาจริงๆแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของแว่นเราคือแว่นถูก
ใช่
อย่างที่จีคาดอยู่เงี้ยคือจีไม่ใส่นะจีคาดอย่างเดียวคือความที่พอแว่นมันแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แพงมากอ่ะ
เนี่ย คนคาดแว่น อืม
มันจะแข็งแข็งหน่อย
เออมันจะ
เออ
มันจะแบบคาดได้แล้วอยู่
พอมันแข็งแข็งแล้วมันแบบอยู่ก็เลยแบบ
เออเนี่ยแล้วก็
แล้วก็มีอันนี้อันนี้แว่นวินเทจของจี
แว่นวินเทจ
นี่สามพันกว่าบาท
Ray-Ban อันนี้ อันนี้คนถามเยอะมากก็คือเป็น Ray-Ban วินเทจนับซื้อให้
ใช่ อันนี้ซื้อที่ตึกแดง
นับชอบมากแว่นวินเทจแต่แว่นวินเทจมันแพงเนอะ
แพงแพงแพง
สี่ห้าพันอะไรเงี้ยแต่มันสวยจริง
แล้วคือเอานี่ก็ใช่อันนี้ก็แว่นวินเทจแต่จีใส่ไม่เข้าอยู่ใส่ดิ
ถามจริง
<laughs> มองไม่เห็นมันอยู่กับ
ถามจริง
แว่นโปรดเราอ่ะแว่นคู่เราอยู่ไหน
ขอคิด แว่นโปรดคืออยู่นี่แท็กแบรนด์เขาแล้วแท็กอีกแท็กเป็นร้อยร้อยรูปแล้วเพราะเราชอบมากเป็นแว่นที่แชร์กันใส่เว้ยทุกคน
เออแต่จีชอบมาก อืม
เป็นแว่นที่แบบนับก็ใส่จิก็ใส่เดี๋ยวจะป๊อปป๊อปรูปให้ดูนะอันนี้คือ
เก็บไว้
Another Spec
เป็นแว่นที่ราคาอาจจะสูงกว่าพวกนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าแบบแพงแบบชะลูด
ใช่ ถ้าใครชอบแว่นที่มีน้ำหนักเลือกเปลี่ยนสีเลนส์ได้เลือกกรอบอะไรใดๆได้อะ
อืม ลองไปดูลองไปดูน่ารัก
แว่นก็ประมาณนี้ส่วนสร้อยสร้อยก็แชร์กัน สร้อยอะความน่ารักของมันสำหรับนับนะนับว่าชอบสร้อยที่ติดคอมันมันรู้สึกว่ามันเก๋กว่าแล้วนับก็ชอบสร้อยที่แบบเป็นหินหิน
ไม่ชอบ
แล้วก็สีสี
เออ เอาจริงนั้นรวมถึงแบบพวกข้อมือข้อเท้าด้วยนะ
สีส้ม สีชมพู
เนาะ หินหินนะ
ใช่ใช่สร้อยหินน่ะมีร้านเดียวเลยในดวงใจที่นับซื้อนับไปเหมาเขามาแบบสิบเส้นสิบห้าเส้นอะไรเงี้ยก็คือเอาทุกแบบไอ้แบบเนี้ยเหรอเอาทุกสีจ้ะโอเคยกมันกลับไป
เออ ก็คือแว่นเยอะมากคือไป
แล้วก็ทำหายบ่อยมากหายเสร็จซื้อใหม่เอ้า
คือ โอเคคือตอนนี้ถ้าใครมีมีร้านแนะนำสำหรับ
เออแนะนำมาหน่อยดิ
ไม่ไม่แนะนำเรื่องเก็บแว่นหมายถึงว่าคือตอนนี้ทุกครั้งที่เวลาเราไปต่างจังหวัดเราจะมีปัญหาเรื่องแบบพวก
เอา อ๋อ เก็บแว่น
เออคือเราใส่ซองก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วแบบอยากแบบหยิบกล่องหนึ่งแล้วแบบ
ใส่กล่องก็เปลืองที่มันหนักแต่ว่ารู้ป่ะนับเป็นคนแบบโรคจิตอีกอะก็คือเวลาไปทริปหนึ่งอะนับไม่เลือกนะแว่นอะ
เออเออใช่
นับเอาไปหมดเลย โอเคนะแบบเป็นคนที่
ดูเสื้อจิตสิ
ไปทะเลจะชอบใส่เสื้อยืด
เหมือนกัน
นับจะไม่ใส่เดรสนับจะใส่บิกินี่ข้างในใส่เสื้อยืดแล้วใส่กางเกงถ้าถ่ายรูปก็จะถอดข้างนอกออกแล้วก็ไปเล่นน้ำถ่ายรูปเล่นน้ำแล้วก็ใส่ทับเดินขึ้นห้องก็จะเป็น
ใช่ เออ ใช่แล้ว
ไอ จี ตามตลาดนัดบ้าง เอช แอนด์ เอ็ม เยอะอันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม
อ่ะตัวนี้น่ารักมากตัวนี้ดูมีความเก๋
น่ารัก ตัวนี้น่ารักมาก เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็พวกเสื้อยืดที่ไม่ใช่ crop นับก็จะใส่ของมัน
ใช่นี่ตัวนี้เสื้อยืดส่วนใหญ่ของจริงคือ Cotton On Cotton On เยอะมากสาม
<laughs> คอตอนออนอีก อะ ตัวละสี่ร้อยห้าสิบ สามตัวพันสอง
เออ
ก็ตกตัวละสี่ร้อย
สี่ร้อย ซึ่งก็ไม่ได้ถูกหรอกแต่ว่าจีรู้สึกว่า
ก็ถูกแล้วนะเพราะว่าจีใส่จนหน้าอก
จี เออจีใส่คุ้มมากมีหลายตัวมาก
แล้วก็เสื้อกล้าม
อันนี้ Cotton On เหมือนกัน
เออเสื้อกล้าม
เห็นว่ามันจะเขียนว่า Tropic
เออแล้วก็แบบจีชอบชอบเสื้อแบบนี้อันนี้จากไอจี
จริงๆเป็นคนชอบเสื้อมีมีข้างหลังเออนี่จากเซรี
เนี่ยสีสีความ summer เป็นเสื้อยืดแต่ว่ามีลายจิ๊บจอยจิ๊บจิ๊บจ้อยจ้อย
นี่ของอะไรวะเนี่ย เออนี่ของ March Made March Made
เอออย่าง นี้อันนี้ ของ March May อันนี้ก็คือเอามาเป็นคู่กัน
เออเออใช่
ซึ่งเวลานับใส่เสื้อยืดนับจะไม่ใส่ไซส์ S เว้ยนับจะใส่แบบ M เพื่อให้มันแบบเป็นแบบ
อืม
oversize เลย
ใช่
นับจะชอบแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นคู่กันกับของจีเฮ้ยโชว์ความคู่กันทุกคนเลย
แล้วก็พุ อ๋อคู่กันกันนี่
เย่
น่ารัก
คู่กัน
แต่ถ้าทุกคนสังเกตอะจิไม่ค่อยใส่เสื้อหรอกเวลาไปทะเล <laughs> คือไม่ไม่ได้อยากโชว์หุ่นหรืออะไรนะแต่คือ
<laughs> ใช่ มันชอบอาบแด
จีชอบอาบแดดและจีกลัวแบบ
ด แทนลายที่เป็นรอยเสื้อนางก็เลยจะแบบว่าถอดเสื้อเยอะเป็นหลักเพราะว่าอาบแดดแล้วนางก็จะชอบ
เออแทนไลน์ ใช่ ถอดเสื้อเป็นหลัก
snap รูปนางแล้วก็นางก็เอารูปมาลงแล้วแล้วนางก็ชอบบ่นว่าโอ๊ยตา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 ยคนในไอจีหาว่าจีชอบถอดเสื้อโชว์หมดแล้วเนี่ยคือมันมันนะบอกว่าโอ๊ยเหมือนคนโชว์พอไปดูไอจีตัวเองแบบโอ๊ยเหมือนคนชอบแก้ผ้าโชว์เลยอะแต่จริงไม่ใช่
<laughs> เออ เออแต่ จริงๆไม่ใช่นะจริงๆไม่ได้ตั้งใจนะแบบว่า
<laughs> มาแก้ตัวมาแก้ตัวนี่ก็ตลาดนัดทั่วไปเนี่ยนะก็จะซื้อแบบสองร้อยบาทร้านนี้น่ารักทรงเสื้อร้านนี้น่ารัก Monday Morning นับอะเป็นคนตัวเตี้ย
ใช่
ตัวสั้น
ใช่
ใส่ crop อะ
ขายาวขายาว
<laughs> ขาก็สั้น ใส่เสื้อ crop อ่ะก็ยังแทบจะไม่ crop นึกออกปะคือใส่กางเกง
ใช่ใช่ใช่คือเลยสะดือมันมัน
ใส่เอ้าเอ้าเห็นไอ้นี่แค่นี้แต่ร้านนี้เว้ยเป็น crop ที่แบบเฮ้ย
เออเห็นถึงเห็นถึงแบบ
เห็นเยอะหน่อยเออชอบ
คือถ้าคนอื่นใส่ก็เห็นบิกินี่ ได้เลย
<laughs> ของน้ำเห็นแค่สะดือ
ใช่อ๋อแล้วจริงก็ชอบใส่เสื้อยืดสีสีธรรมดาไม่มีลายเนาะก็แบบอันนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม
fashion เอง
อันนี้น่ารักมากนำ
อุ้ยอันนี้ทรงน่ารักมากมันมีความไหลตกนิดนึงแล้วมันดูอะไรก็ไม่รู้ว่ามันเออมันเก๋
เก๋
นิดเดียว
แล้วก็เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตอันเนี้ยจริงๆแล้วปกติจิไม่ใส่เลยแต่นับแนะนำและ
เสื้อเชิ้ต นะบอกว่าจีใส่เสื้อเชิ้ตแล้วหล่อเวลาไปทะเลใส่เสื้อเชิ้ตแล้วหล่อจริงๆ
อืม ก็เลยได้เสื้อเชิ้ตมาอันนี้เป็นของ Uniqlo
ยูนิโคลส่วนบิกินี่อ่ะจริงๆนะชอบใส่วันพีซเพราะว่านะเป็นคน
อืม จีชอบให้นับใส่วันพีซจีรู้สึกว่ามันกระชับ
ใช่มันมันกระชับเพราะว่านับเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ถ่ายรูปอย่างเดียวเราโดดน้ำจริง
เออเราไปว่ายน้ำ
บางทีนับเคยมีประสบการณ์เว้ยบิกินี่ตัวล่างอ่ะโอ้โหครั้งเดียวจำไปตลอดชีวิตเราอ่ะผูกโบแค่โบกระโดดตุ้มแม่งรุดนะแบบเนี่ยอยู่ใต้น้ำอ่ะต้องแบบเออเออเงี้ยครั้งเดียว
จริงเหรอ เออแต่มันมันไม่ค่อย work
หลังจากนั้นนับแนะนำทุกคนเลยเว้ยว่าถ้าใส่แบบผูกอ่ะให้ใส่แบบมัดตายไปก่อนแล้วค่อยผูกโบนับก็เลยชอบใส่วันพีซแล้วเรารู้สึกว่าการใส่วันพีซแล้วใส่กางเกงขาสั้นขายาวทับอ่ะมันน่ารัก
อ่า มันไปไหนมันไปไหนได้เลย
เออมันไปไหนได้เลย
มันเหมือน bodysuit
ใช่เวลาไปทะเลมันแบบจะไปกินข้าวจะไปอะไรเงี้ยได้เลยไปร้านอาหารได้เลยวันพีซเนี่ยคือนับจะใส่
อันนี้ตัวใหญ่
basic basic
อ่าปิดปิดบนปิดบน
เออแล้วไปเว้าหลังอย่างเงี้ยแค่เนี้ยสำหรับนับคือน่ารักแล้วแล้วเราก็ค่อยไปเสริมสร้อยต่างหูหัว
น่ารักน่ารัก แต่จริงๆวันพีซอย่างเงี้ย
แว่น เอา
ทุกคนใส่ได้ปะในความรู้สึกอยู่
ในความรู้สึกหนังวันพีซใครก็ใส่ได้เว้ย
แต่ไซส์มันมันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ
พวกชุดว่ายน้ำพวกนี้อ่ะใส่ให้เล็กไว้ก่อน
อืม
ถ้าหลวมแล้วย้วยไม่สวย
แต่จริงรู้สึกว่าย้วยไม่สวย
แต่ถ้าใส่แล้วเล็กอ่ะมันสามารถสมมติว่าชุดเนี้ยวัดออกมาว่าเป็น
แน่นไปก่อน พอลงน้ำแล้วมันพองไง
ไม่ใช่ มันยืดตามตัวสมมติตอนเนี้ยยี่สิบสองแต่เอวนับยี่สิบสามมันก็จะออกมานิดนึงอันนี้คนถามเยอะมากอันนี้ Rip Curl อันนั้น
เออ อันนี้ของอะไรนะที่จำไม่ได้
เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็นับจะบอกว่าคือนับเป็นผู้หญิงไซส์เล็ก
เฮ้ยหรือขอขอพูดนิดนึงขอขอพูดแทรกนิดนึงคือเดี๋ยวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม มันทำตัวเล็กมากเลย
ใช่เมื่อก่อนนับใส่ไม่ได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้
อืม
เอช แอนด์ เอ็ม
มันลดไซส์ปะรู้สึกมันแบบ
เอชแอนด์เอ็ม
ล่าสุดที่ไปดูมันแบบ
Rip Curl พวก Roxy นับใส่ได้หมดเลยคือแบบ
ยูยูอาจจะตัวใหญ่ขึ้น
แฮป
<laughs> หรือเปล่าวะ
ไม่นับตัวเล็กลงด้วยซ้ำ
เออแต่แต่จริงรู้สึกว่าอย่าง
มันมันมันทำเล็กมาก
เออมันทำเล็กลง
เฮ้ยมันทำเล็กมากจริงนะอันนี้ไซส์อะไร เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส
เออเนี่ยมันมันมีไซส์อย่างนี้ไง
ไซส์สามสองสูงร้อยห้าสิบห้านี่
เป๊ะเลยพอดีเลย
เห็นไหมได้แล้วก็ เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้ก็น่ารักมาก
เออตัวนี้ก็น่ารัก
แต่ตัวนี้สามสองหมดนะซื้อสามสี่มาก็ยังพอได้แล้วก็แล้วก็หลวมหลวมนิดนึงอันนี้
แต่ก็จะไม่พอดี
Rip Curl ที่คนถามเยอะ
อ่ะ เฮ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้อีจิ
ใช่ ขายของ
พี่จีของเราเอง
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่ทำมานะคะ แล้วก็เอามาเซลล์แล้วตอนนี้เพราะว่าเลิกทำแบรนด์ไปแล้วทุกคนก็เนี่ยทำมาเป็นไซส์แบบกระชับมากๆ แล้วก็อีกอันนึงเป็น
โอ้ย
two piece two piece นับก็จะใส่เป็น feel feel นี้เหมือนเดิม ก็คือมีความแบบกระชับกระชับดันนมได้ง่ายคือถ้าทรงถ้าทรงเนี้ยดันนมได้ง่ายมากเลยเว้ยทุกคน
น่ารัก จีช่วยถือตัวล่างแล้ว
เป็นอะไรที่แบบโอ้โหโกยกันมันเลยชุดแบบนี้ อันนี้ซาบีน่า
ชุดนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ซาบีน่าชุดว่ายน้ำก็น่ารักเหมือนกัน เอชแอนด์เอ็มเอช
เอช แอนด์เอ็มเออเนี่ย
แอนด์ เอ็ม หมดเลยนะ อ๋อนะจะบอกว่า
ไอเซตเนี้ย
นับอะเพิ่งมาชอบความชิ้นบนชิ้นล่าง
ไม่เหมือนกัน
คนละสี ก็คือล่าสุดที่ชอบมากๆคือใส่สองอันนี้
ดูนี่ยังมีราคาอยู่เลย
ใช่นะยังไม่ได้ใส่ไง
เนี่ยลดจากเจ็ดร้อยเหลือร้อยห้าสิบนะ เอช แอนด์ เอ็ม
เออ เอช แอนด์ เอ็ม ใส่บนใส่ล่าง เหตุผลก็คือ
ซื้อผิด
ไม่ใช่ซื้อผิดมันมีแค่นี้ แล้วมันก็ขายแบบอย่างเงี้ย เป็นชิ้นเป็นชิ้นคือมันไม่มีเป็นเซตเว้ย
เออเข้าใจ
นับก็เลยเอามา mix and match เอง นับก็ซื้อมาโมโมซัวๆเนี่ยทุกสียังไม่ได้ตัดป้ายเลย
ยังไม่ได้ใส่เลย
ยังไม่ได้ใส่เลย ส่วนพวกเซตที่นับชอบก็จะเป็น Rip Curl ที่นับบอก มันแปลกมากทุกคนที่มันเป็นทรงสามเหลี่ยม
ฮะ จียังใส่ได้เลย
ทรงสามเหลี่ยมทรงนี้ แต่เป็นทรงสามเหลี่ยมที่เขาทำมาแล้วคนนมเล็กใส่แล้วดูมีนมเว้ย
ยังไม่สนใจจีเลยจีกำลังแบบบอกว่าจีใส่ได้นะอันเนี้ย พอดี
ลองดูลองดู
เมื่อกี้ลองแล้วเนี่ยลองคือถอดแล้วไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
อย่าน้อยใจ
ไม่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 ทำแล้ว
อย่าน้อยใจนิดเดียวเรายังไม่เห็นเลย
มันเสียเวลามันเสียเวลาทำก็ได้
ขอดูหน่อย
ทำก็ได้ทำก็ได้
มันชอบ
คือไม่ว่าคุณจะอกเท่าไหร่นะคุณก็ใส่ได้เห็นไหมความบิกินี่อ่ะ ความบิกินี่อ่ะ อกเท่าไหร่ก็ใส่ได้นี่กูถือว่าใส่ได้ปะ
มีอีกแบรนด์หนึ่งที่นับชอบมากคือ Gigi Beach เว้ย
ก็
ใส่ได้เหมือนกันไซส์เล็กของเขา คือแล้วเขามีความแบบ detail ชุดต่างๆ
อืม
ชุดว่ายน้ำพวกเนี้ยนับจะบอกว่านับซื้อมาอย่างอันเนี้ยตลาดนัดก็มีนะเว้ย
ใส่
คือนับก็ซื้อไปเรื่อยนับเดินไปไหนนับเห็นนับชอบนับก็ซื้ออันนี้ชุดเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบาท
อันนี้มี อันนี้ป้าขายมีป้าคนหนึ่งขาย
ป้า มีป้าคนนึงขายเราก็ไปซื้อมานับรู้สึกว่าน่ารักดียังไม่เคยได้ใส่เลย
เออยังไม่ได้ใส่เลย
เออเนี่ยนับก็จะซื้อแบบทุกอย่างที่ชอบก็จะซื้อซื้อมาเก็บไว้ก่อน ไม่ได้แบบว่าบางทีไม่ได้แบบว่าเฮ้ยจะถึงทริปแล้วเราค่อยซื้อแต่ว่าเห็นแล้วชอบก็ซื้อเพราะว่านับรู้สึกว่าบิกินี่อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เอาขนาดนั้นคือซื้อปีที่แล้วปีนี้เราก็ยังเอามา
เดินเจอเดินเจอก็ซื้อ
mix and match ได้แล้วนับก็เป็นคนแบบใส่ซ้ำๆมันจะมีบางทริปอย่างเช่นทริปไปเที่ยวกับครอบครัวจินับอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปมากเพราะว่าเราเกรงใจที่บ้านจินับก็จะใส่ชุดเก่าๆซ้ำ
ใช่ อืม อืมก็วันพีซ
เออ อะไร มาถึงกางเกงก็นับอาจจะชอบเป็นพวกผ้าพลิ้วผ้าลินินขาวขาวครีมครีม
อ่ะ ขาสั้น เพราะว่าอย่างที่บอกนับมันจะใส่ทับกับบิกินี่
ใช่ขาสั้นผ้าลินินขาสั้นผ้าลินินขาสั้นที่แบบความทะเลอ่ะ
อันนี้น่ารักมาก
พอมันบางแล้วมันบานอ่ะขาบานๆอย่างเงี้ยโอ้โห
อันนี้ของอะไร
จำไม่ได้ซื้อมาตัวนี้นี่ห้า
อันนี้น่ารักมาก
ห้าปีได้แล้วมั้งการที่กางเกงขามันบานอ่ะ มันทำให้เราดูขาเล็กลงเว้ย จบละแค่นั้นละ
อ๋อโอเค
<laughs> มันจะมีร้านหนึ่งเว้ยที่จีใส่เป็นประจำถูกมากเป็นกางเกงว่ายน้ำผ้าล่มที่มีหลายสีหลายไซส์
คือเอาจริงป่ะ มันถือว่าผ้าลมอันนี้คือเรียกว่าไม่ใช่ผ้าลมอ่ะ
เกือบล่มว่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแห้งเร็ว
ใส่ลงว่ายน้ำได้แล้วก็
จีใส่ไปทะเลถ้าใครสังเกตจีมีกางเกงสีขาวจะมีตัวเดียว
<laughs>
ไม่มีตัวมีหลายตัวแต่เหมือนกันหมดทุกตัว
เพราะว่าซื้อซ้ำ
ร้อยไม่รู้จำได้ว่าร้อยสามสิบเก้าหรือร้อยห้าสิบเก้าบาท
ๆฮะเออเฮ้ยแล้วมันมีหลายสีทุกคน
นี่ อันนี้นะสีขาว
แล้ว แล้วมันความน่ารักคือกางเกงที่ไปทะเลอะอย่างอะ Cotton On อาจจะจับถือไว้มันจะมีความยาวนับรู้สึกว่าผู้ชายอะใส่สั้นๆอะ
อ่า อ่าสำหรับทะเลสำหรับทะเล
มันน่ารักอันเนี้ยได้มากเลยเว้ย
นี่ไงเห็นไหมมีสองสีแล้วอ่ะถือไว้
อันนี้เดี๋ยวป๊อป
ถือไว้ถือไว้นี่มีสองสีแล้ว
ป๊อปไอจีไว้ให้
นี่มีสามสีแล้ว
เนี่ยมัน basic เว้ยเฮ้ยมันเบ
และจริงๆมีอีกแต่มาขโมยไปมีจริงมีสีดำ
หมาของผมไปใส่อะคิดดู
มีสีดำมีสีเหลืองจุดหนึ่งคือจริงๆมันก็ต้องหุ่นแบบจีเพราะจีใส่ไซส์
เฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าจีใส่ไซส์ L แล้วคือคือมัน base มาตั้งแต่ไซส์
อ๋อตัวมันเล็ก
S ที่แบบนับใส่ได้
เออใช่
แล้วเขามีมากสุด L คือ
มากสุดเอาเองเหรอ
ใช่คือร้านนี้คือร้านนี้คนขายเป็นทอมเขาก็จะทำไซส์ที่แบบเป็นไซส์
อ๋อ อ๋อเท่าเขา
ใช่ประมาณนั้นต้องเป็นผู้ชายตัวเล็กนิดนึงอ่ะใส่ได้
อืม
เสียใจด้วยนะทุกคน
มันปิดกิจการ
เขา เขาปิดกิจการไปแล้ว
จะแคปรูปให้ดูแล้วมันก็
ใช่
ก็ขึ้นว่าปิดกิจการไปแล้ว
เข้าไปดูไอจีเขาแล้วเขาปิดไปแล้วว่าทุกคนเสียใจด้วยนะ
นอกเหนือจากนั้นกางเกงของจีก็จะเป็น Cotton On เอช แอนด์ เอ็ม มี Cotton On แม่งมีแม่งมีแหละโทนฟ้านะ
เขานอน เออมีสามสามฟ้านี่นี่แล้วก็มีฟ้าแบบมีลายนิดนึง
อันนี้อะไร Cotton On
เขานอนนี่เขานอนที่เมื่อกี้บอกไป
Cotton On Cotton On เอช
เขานอน
แอนด์ เอ็ม
เออ เอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์เอ็ม
เอชแอนด์ เอ็ม จริงๆมีอีกก็เขานอนกับ เอช แอนด์ เอ็ม แหละเป็นหลักเลยแบบแล้วก็แล้วก็ร้านนี้เพราะว่าร้านนี้ถูกมาก
อืม แล้วก็กางเกง
นี่แล้วก็กางเกงขาสั้นอันนี้คือจะแบบ
คือจริงๆอ่ะเราทำมาขายเว้ยทุกคนกางเกงขาสั้นผู้ชายที่เป็นผ้าลินินใส่สบายรูดเชือกไม่มียางยืด
ใช่นี่ที่ทำมาขาย แล้ว
มากับกางเกงผู้หญิงที่เป็นแบบเอวยางยืดเป็นขาสั้นๆขาบานๆเพื่อให้ขาดูเล็กอันเนี้ยขายตัวเนี้ย
หมดแล้ว
หมดไปแล้วคือคนยังตามหาอยู่เลยหมดไปแล้วแต่ตัวเนี้ยยังไม่ได้ขาย
เดี๋ยวของผู้ชาย ยังไม่ได้เริ่มขายเลย
เออ
จีใส่คนเดียว
เดี๋ยวว่าจะขายเพราะว่ามันแบบน่ารัก
คือเดี๋ยว
มันมีความแบบรูดรูดเองคือเราเอาแบบเราเอาแบบสบายสบายอ่ะขายของไปหนึ่ง
ที่มีรูปกับ อืม คือไม่ไม่ได้ลงทะเลอ่ะไม่ได้ใส่ลงทะเลคือเป็น casual ใส่ไปร้านอาหารใส่ไป beach เดินเดินริมทะเลอะไรเงี้ยมันน่ารักดี
อืม ใช่ มีความบีช
เออ
กระเป๋าที่นับชอบใช้ไปก็จะเป็นกระเป๋าผ้าโดยล้วนนับเป็นคนบ้ากระเป๋าผ้ามากมีอยู่แบบโหโคตรเยอะเยอะไม่พอซื้อแล้วซื้ออีก Cotton On ชอบใบละร้อยห้าสิบบ้างใบละหกสิบ
บ้าหกสิบบาทปะ
ไม่ใช่แต่ล่าสุดมันมีอีกแบบหนึ่งเป็นคนละผ้าร้อยห้าสิบบาทแล้วก็
อ๋อ
ตามแบบไปเดินนู่นเดินนี่เจอกระเป๋าพงกระเป๋าผ้านับซื้อเก็บมาหมดเลย
คือมันมีหลายๆครั้งที่เราไป Cotton On อ่ะแล้วเราก็ลืมพกกระเป๋าผ้าไป
แล้วเราก็เลยซื้อกระเป๋าผ้ากลับมา
ใช่รู้ป่ะทุกคนเจียคิดไม่เคยคือไม่เคยคิดว่ากับคือเป่ากระเป๋ามันดูไม่มีอะไรใช่ไหมแต่พอถ่ายรูปมาเออ
ใบ กระเป๋าเป็น prop ที่สำคัญมาก
มันกลายเป็นน่ารักแบบ
แล้วก็กระเป๋าสีสีพวกแบบเนี้ยมันกลายเป็นเป็นเป็นอะไรที่ทำให้รูปมันดูแบบ beach มากขึ้นดูแบบทะเลมากขึ้นส่วนนี้ก็เป็น
เออเออเออใช่จริง
Rip Curl ที่ชอบมากเอาออกไปเรืออะไรเงี้ยใบใหญ่
ๆเก็บของได้เยอะมากอันนี้เป็นผ้าผ้าดิบอืม
ทั้งแหละทั้งหลายทั้งแหล่ซื้อมาเพราะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกเราอ่ะจะซื้อตลอดแต่เราไม่ได้ใส่ครั้งเดียวคืออย่า
เดี๋ยวจะหยิบให้ดูป่ะที่มีเสื้อที่อยู่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งจะหยิบเสื้อ
คือเราแค่จะบอกว่าการที่เราซื้อซื้อใหม่ทุกทริปอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราโอเคกับแบบว่าความฟาสต์ fashion เราใส่จนเน่ากระเป๋าเห็นปะ คือมันเน่ามันแบบดูดูความเลอะดิอย่างอันนี้เราก็ไปซื้อมือสองมาเว้ยเป็นกระเป๋าผ้าร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือจางไปหมดเลย
ไม่เหี่ยวเฮ้ยในกล้องมันดูไม่ไม่เน่า
เออ เออแต่จริงๆมันเน่ามากทุกคน
มันเน่ามาก
เน่าไม่พอประเด็นคือจีซื้อทีไรนะแม่งหดทุกทีซักเสร็จปุ๊บอ่ะหดอีกแล้ว
แล้ว เรา เราก็มาเป็นเสื้อนับทุกที
เออใช่คือน้ำไม่ต้องซื้อเสื้อยืดเลยเพราะจี
เราไม่ไม่ซื้อเสื้อยืด
เพราะจีอบทีไรมันกลายเป็นเสื้อนับทุกทุกที
ก็เป็นเสื้อนับทุกที ก็ประมาณนี้นะคะที่มาแชร์กัน
เฮ้ยแล้วรองเท้าอ่ะรองเท้าที่เราไม่มีให้ดูนะแต่ว่าสาวจีจีชอบรองเท้าของยี่ห้อเทวาเออที่เป็นแบบรัดคาดเออ
แต่เราไม่ค่อยใส่รองเท้าไปทะเล
จีก็ไม่ใส่จริงๆคีนก็ดีแต่ว่าเหม็น
ฮาวายนะ
<laughs> ถ้าถ้าแบบไปโดนน้ำทะเลนะโหตายตายตาย
ใช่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 
จีไม่กล้าใส่ขึ้นเครื่องอ่ะเฮ้ยอยากเล่าอยากเล่าที่เคยไปซื้ออยากไม่รู้ไม่ไม่รู้เคยเล่า ไม่รู้ว่าเคยเล่าในคลิปไหนหรือเปล่านะแต่ว่าจีเคยไปญี่ปุ่นกับนับใส่คีนไปแล้วก็
จะไปซื้อเทวา
ซื้อเทวาคู่แรกในชีวิตของ
เราก็เลยจะลองรองเท้า
<laughs> แล้วก็ถอดเลย
เราก็เลยบอกอ่ะจีนั่งจีนั่งจีนั่งแล้วก็แล้วก็พนักงานไงก็หยิบเทวาไซส์สี่สิบสองมามาถึงเขาก็ยองเนาะ
และเออเขาก็มาหยิบ <laughs> ความญี่ปุ่นความญี่ปุ่น
เออเขาก็ยองเพราะว่า
เขาลงไปคุกเข่าเลยบอกว่าว่า
จีนั่งอยู่บนเก้าอี้เขาก็ลงไปยองกับพื้นถอดรองเท้าให้
จีถอดไม่จีถอด
จีก็ถอดคีน
จีถอดคีน
เขาแล้วเขาทำหน้า เขาคือคือหน้าเขาอะ
เปลี่ยนเลยแบบชัดมากแบบ
แบบ
<laughs>
จริงๆวันนี้แค่อยากจะมาแชร์แหละว่าเออเราได้แว่นมาจากไหนจริงๆหลักๆแล้วคนถามแว่นเยอะมากแล้วแล้วนับอะ
เออหลายๆคนถามแว่นกางเกงจีเยอะ
ตอบใน ไอ จี ไปบ่อยมากว่า Cotton On ค่ะคือนับตอบทั้ง Reply Story ตอบทั้งในคอมเมนต์
อืม
ก็คือคนถามเยอะมากจนนับรู้สึกว่าโอเคมานับจะบอกทุกคนในคลิปนี่แหละว่า
เออ
Cotton On จ้าทุกค
ซึ่งเราพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยสำหรับแว่นนะ
On อืม
แล้วก็ทุกอย่างของจีส่วนใหญ่ Cotton On เยอะมาก จริงๆที่เราสองคน plan ว่าอยากไปออสเตรเลียเพื่อไปดู Cotton On
มันมี มันกังใช่ใช่
<laughs> อยากแบบไปซื้อ คือจีเคยซื้อกางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยสี่ร้อยห้าร้อยตอนนั้นจีซื้อที่ออสเตรเลียแบบตัวนึงตัวละแบบห้าดอลแบบร้อยยี่สิบห้าบาท
เอออยากไปออสไปซื้อ
เงี้ยมันแบบว่าคนละเรื่องเลยอ่ะ
Cotton On เราเราสองคนชอบ Cotton On มาก
อยากไปเหมาอยากไปเหมา
เออตอนนั้นจะบอก Cotton On มันมีของผู้หญิงอะแพงกว่าผู้ชายตัวเนี้ยอยู่ต้องด่าน้องเลยเลยอะแพงมากแต่นะเนี่ยมันแค่แค่ยางยืดธรรมดาเว้ย
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ สี่ร้อย
พันสี่ห้าสิบ
บ้า
จริงๆแต่นับชอบสีมัน
โอ้โห
<laughs> โอเคจบปิดคลิปมีคำถามอะไรหรืออยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มา
อืม
อยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับทะเลหรือมาเจาะลึกใน
หรืออยากให้เราพาช็อป Cotton On เดี๋ยวพาไปช็อป
เดี๋ยวไว้พาไปช็อป Cotton On ที่ออสเตรเลีย
อืม โหจะได้ดูไหมในคลิปเนี่ย
โอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน